ก็พ่อคุณนะดิกลิ่นตัวแรงมากเลยอะรู้ไหมแบบ เหม็นจนฉันจะอ้วกอะ เหม็นกลิ่นตัวพ่อเนี่ย ขยะแขยงอะ กลิ่นตัวแรงนักใช่ไหมได้ ขโมยหรือเปล่าวะ เฮ้ย ขโมยจริงๆด้วย มึงเสร็จแน่ ไอ้ขโมยมึงโดนแน่ นี่นะ นี่นะ นี่นะช่วยด้วยค่ะขโมยช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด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 เดี๋ยวนี้นะน้ำอันนี้มันอะไรกันเนี่ย พ่อ
ฮะ อะไรนะเมื่อกี้คุณเรียกชายแก่นี่ว่าพ่อเหรอ
ใช่นี่พ่อผมเองแล้วคุณจะไล่ตีพ่อผมทำไมอะน้ำ
หนูจะไปรู้ไหมล่ะว่าเป็นพ่อพ่อหนูขอโทษนะคะ
อืม
เข้มก็ทำไมไม่บอกว่าพ่อจะมาแล้วดูสิผมเผ้าลุงลังตัวสกปรกแบบเนี้ยไม่เหมือนตอนที่เจอตอนที่คบกับเข้มใหม่ๆเลยอะ
โธ่ก็พักเนี้ยพ่อก็อยู่แต่ในสวนในไร่เข้าป่าทำสวนอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วพ่อจะเอาเวลาที่ไหนมานั่งแต่งตัวล่ะ
น้ำเอาจริงๆอะผมมาลืมบอกคุณไปว่าพ่อจะมาเยี่ยมเราจะมาอยู่กับเราสัก2-3 วันน่ะ คือแกถือสาว่าใช้โอกาสนี้เป็นการพักร้อนไปเลยน่ะ คุณโอเคใช่ไหม
ก็โอเคอะแต่ว่าขออย่างเดียวได้ไหมอะ อย่าสร้างปัญหาก็พอ
จ้าจ้า
เออพ่อจะกินได้ยังไง
เออ เข้มเดี๋ยวขอคุยเรื่องบิลค่าน้ำค่าไฟหน่อยสิเดี๋ยวไปรอที่ห้องนะ
ได้สิได้สิ อืม ค่าไฟ พ่อนั่งเชิญนั่งตามสบายครับพ่อเดี๋ยวผมไป
อืมอืม
หาจัดที่หลับที่นอนให้พ่อนะ
อืมอืม
โอเคครับตามสบายนะครับ
คนอะไรกลิ่นตัวแรง
อ๋อ ว่าไงล่ะคุณ อะไรกันคุณ บิลค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายไปหมดแล้วนี่
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะฉันอะโกหกคุณ แค่อยากจะมาคุยกับคุณแค่สองคนอะ
อ้าวแล้วทำไมคุณต้องโกหกด้วยล่ะหึ มีอะไรหรือเปล่า
ก็เรื่องของพ่อคุณไงคะ
พ่อผม พ่อผมทำไมล่ะ
ก็พ่อคุณน่ะดิกลิ่นตัวแรงมากเลยอะรู้ไหมแบบเหม็นจนฉันจะอ้วกอะคนอะไรกลิ่นตัวแรงขนาดนั้นไม่รู้ว่าอาบน้ำหรือเปล่า ถ้าขืนเป็นแบบเนี้ยฉันตายแน่ๆแล้วนี่ต้องมาอยู่บ้านตั้งหลายวันอะถ้าพ่อคุณไม่อาบน้ำทุกวันอะฉันจะทำยังไง แล้วถ้าฉันไม่ให้พ่อคุณอยู่อะคุณจะว่าอะไรไหมอะ
ไม่ได้นะคุณนั่นพ่อผมนะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ ฉันจะไม่ทนอยู่กับตาแก่กินตัวเหม็นๆแบบนี้นะหีแค่คิดแล้วฉันก็จะอ้วก
โอเคโอเคคุณใจเย็นๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพ่อเองคุณไม่ต้องห่วงแล้วกัน
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
เธอดูชุดนี้สิสวยนะเนี่ย
หูยสวยมากแก ถ้าฉันหุ่นแบบเนี้ยนะ ฉันจะสั่งมาสัก10 ชุดเลย
เธอก็
โอ้ย
ไอ้นี่นี่สวยอยู่หรอก
โอ้ยพ่อ อะไรของพ่อเนี่ย เห็นไหมว่าฉันนั่งคุยกับเพื่อนอยู่
พ่อก็เห็นอยู่เนี่ยแล้วมันอะไรกันอะฮะหนูจะคุยก็คุยกันไปสิพ่อไม่ได้ใช้เสียงมารบกวนหนูสักหน่อย
พ่อไม่ได้ใช้เสียง แต่กลิ่นตัวพ่อมันรบกวนพวกหนู รู้ไหมว่ากลิ่นตัวพ่อเหม็นมากเลยรู้ปะ
แล้วมันจะเหม็นอะไรขนาดนั้นนี่ขนาดพ่อไปอาบน้ำทุกวันตามที่เจ้าเข้มมันบอกแล้วนะ มันยังเหม็นอยู่อีกเหรอ
หืม ถึงพ่อจะอาบน้ำกี่ร้อยรอบอะแต่พ่อยังไปทำนู่นทำนี่อยู่อะมันก็ยังเหม็นเหมือนเดิมแค่นี้ก็ไม่รู้อีกเหรอ รู้ตัวหรือเปล่าว่ากลิ่นพ่อแรงมากเนี่ยพวกหนูได้กลิ่นอะแทบจะอ้วกแล้วเนี่ย
ก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะไปอาบน้ำแล้วก็ใส่น้ำหอมให้มันฟุ้งไปเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะเข้มนะแกฉันไม่ให้อยู่บ้านหลังนี้แน่ๆไหนเมื่อกี้เราคุยกันไหนแล้วแก
โอ้ย
เนี่ยพ่อทำนู่นทำนี่อีกแล้ว เห็นไหมเหงื่อท่วมตัวไปหมดแล้วเนี่ยหีขยะแขยง อยู่ข้างนอกนี่เลยนะห้ามเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเพื่อนหนูมาได้ยินไหม ถามเนี่ยได้ยินไหม หูหนวกหรือยังไงเนี่ย
น้ำ
อ้าวมาแล้วเหรอฝ้ายเข้าไปในบ้านกันดีกว่าป่ะ มาแกเข้ามานั่งก่อน ว่าไงแก งวดเนี้ยมีตัวไหนแรงๆบ้าง
แป๊บหนึ่งแก นี่
โห ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยแล้ว ฉันจะเลือกซื้อถูกไหมเนี่ย
เอางี้แล้วกันฉันมีใบตัวเลขเต็งๆอยู่อีกใบหนึ่งอะ
ไหน
นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิแก แกต้องจ่ายฉันมาก่อนหรือว่าแกจะให้ฉันบวกเพิ่มกับค่าที่แกแทงอะว่าไงอยากเห็นเลขเต็งฉันไหมล่ะ
เอาสิเอาตามที่แกบอกนั่นแหละ
ก็ได้จ้า เฮ้ย ตัวละ50,000เลยเหรอแก แกแน่ใจเหรอวะไอ้น้ำ
ใช่สิฉันมั่นใจว่างวดเนี้ยฉันต้องถูกแน่ๆคอยดูนะว่าฉันน่ะจะต้องเป็นเศรษฐีนีคนใหม่แน่นอน
จ้างั้นฉันก็สาธุด้วยคนนะจ้าแก
จ้า
งั้นฉันกลับก่อนนะ ไปก่อนนะแก
จ้า
เอาเข้ม
อืม แล้วฝ้ายมาทำอะไรเหรอคุณ
อ๋อ ก็มานั่งเม้าท์มอยตามภาษาผู้หญิงนั่นแหละ
อืม อ่ะ แล้วนี่พ่อล่ะ
ก็อยู่รอบๆบ้านนี่แหละ ทำนู่นทำนี่เหงื่อท่วมตัวเหม็นขึ้นทุกวัน คุณรู้ไหมกลิ่นนี่ติดเสื้อผ้าเลยนะ
เอาหน้าคุณแล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ
ก็ไล่พ่อคุณกลับบ้านไปสิคะ
จะไล่ได้ไงคุณนั่นพ่อผมนะ แต่ช่วงนี้แกก็อาบน้ำบ่อยขึ้นแล้วนี่ผมเห็นแกอาบทุกวันเลยเดี๋ยวกลิ่นก็คงดีขึ้นแหละคุณอย่าไปคิดเยอะเลยนะ
เบื่อ ฉันไม่อยากมานั่งทนเหม็นกลิ่นตัวพ่อคุณแล้วนะเข้ม
เอาหน้าคุณอีกไม่กี่วันพ่อผมก็กลับแล้วแหละ
อืม
น้ำนี่มันอะไรกัน
อะไรเหรอคะ
อะไรเหรอนี่ยังกล้าถามอีกเหรอว่าอะไรก็โพยหวยที่คุณซื้อแล้วมันไม่ถูกไง
ไม่ใช่ของน้ำนะคะ นี่มันของยายฝ้ายต่างหาก ไม่ใช่ของน้ำ
ไม่ใช่ของน้ำเหรอฮะมันจะไม่ใช่ของน้ำได้ยังไงก็เนี่ยชื่อมันก็เขียนอยู่ว่าน้ำ250,000
เข้ม ฟังน้ำอธิบายก่อนนะ น้ำอธิบายได้
เอาสิอธิบายมาสิผมรอฟังอยู่พูดสิ
เออคือว่า
พูดสิอะไร
คือ น้ำซื้อเองนั่นแหละ มันก็โพยหวยที่น้ำซื้อไม่ถูกอ่ะ
โถ่เอ้ย นี่คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย คุณเอาเงินไปแทงหวยตัวละ50,000นี่คุณคิดว่าบ้านเราผลิตเงินใช้เองได้เหรอน้ำ แล้วผมจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ให้คุณเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ย ช่วยคิดหน้าคิดหลังมั่งได้ไหม
เข้ม ช่วยน้ำหน่อยนะ นะ ถ้าน้ำไม่มีเงินไปจ่ายเขาอ่ะ เจ้ามือหวยเขามาเอาน้ำตายแน่เลยอ่ะ
เออ ก็ได้ก็ได้ คุณนี่เก่งหาเรื่องให้ผมปวดหัวไม่เว้นแม้แต่ละวันเลยนะ ฮะ
ขอบคุณนะ
เออ
เกือบไม่ไหลยายน้ำ เข้มไปถึงไหนเนี่ย เราจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ฉันได้ไหมเนี่ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยพ่อ ไปเดินที่อื่นได้ไหมเนี่ยฉันเหม็นกลิ่นตัวพ่อเนี่ย คนยิ่งเครียดๆอยู่ยังต้องมาเหม็นสาบเหม็นเน่าเนี่ยจะไปไหนก็ไปเลยไปไป
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย โอ้ย เอ้ย
เหม็นกลิ่นตัวพ่อเนี่ยขยะแขยงอ่ะ กลิ่นตัวแรงนักใช่ไหมได้
นี่มันอะไรกันน้ำ
ก็พ่อคุณนะสิเป็นลมมาล้มทับตัวฉัน กลิ่นตัวเหม็นก็เหม็นฉันก็เลยช่วยทำความสะอาดให้ไง
ช่วยเหรอนี่คุณช่วยในการราดน้ำใส่หัวพ่อผมอย่างเงี้ยนะ
ก็พ่อคุณกลิ่นตัวแรงนี่
นี่น้ำผมว่ามันจะเกินไปหน่อยแล้วนะ เป็นไรไหมครับพ่อ
เออ พ่อไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่เงิน250,000ของพ่อเนี่ยเบิกมาหรือยัง
ผมถอดมาแล้วครับพ่อ
อะไรนะ เงิน250,000ที่จะมาใช้หนี้ให้ฉันใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ แล้วคุณจงรู้ไว้ซะด้วยนะว่าผู้ชายคนนี้ คนที่คุณบอกว่ากินตัวเหม็นนักเหม็นหนาเนี่ยเขากำลังช่วยชีวิตคุณอยู่ แล้วคุณรู้ไหม ถ้าผมไม่ไปขอร้องให้พ่อช่วยอ่ะ ผมจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ที่คุณสร้าง และพฤติกรรมที่ผมเห็นจากที่คุณทำมานะ ผมว่า คุณจะไม่ได้จากผมเลยสักบาทเดียว
ไม่นะ ถ้าฉันไม่ได้เงินก้อนนี้ฉันต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ ฉันขอเถอะนะ
จากการกระทำของคุณนะน้ำผมว่าผมไม่ให้คุณดีกว่า
ไม่ได้นะเข้มฉันเป็นเมียคุณนะ
เมียเหรอก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละแต่ต่อไปอ่ะมันจะไม่ใช่แล้วเพราะผมอ่ะจะเลิกกับคุณ
อะไรนะเข้ม
คุณได้ยินไม่ผิดหรอกน้ำผมจะเลิกกับคุณ แล้วคุณอยากรู้ไหมอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากเลิกกับคุณ
เพราะอะไร
ก็เพราะความเหม็นเน่าจากตัวคุณไง มันไม่ใช่ความเหม็นเน่าจากกลิ่นตัวนะน้ำคุณรู้ไหม ไอ้ความเหม็นเน่าจากกลิ่นตัวเนี่ยแค่อาบน้ำมันก็หายแล้ว แต่ความเหม็นเน่าที่มาจากนิสัยและสันดานข้างในที่มันบูดของคุณนะน้ำ ผมว่าต่อให้ขจัดแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่หายหรอก
ไม่นะเข้ม คุณอย่าเลิกกับฉันนะฉันไม่เหลือใครจริงๆแล้วนะ
น้ำผมรับการกระทำที่คุณทำกับผมและพ่อของผมไม่ได้จริงๆ ไปคุณช่วยออกไปจากชีวิตผมไป
ไม่นะ ฉันขอโทษนะเข้มฉันขอโทษจริงๆอ่ะอย่าไล่ฉันออกจากบ้านเลยนะ
ไปน้ำคุณออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ออกไป
จะไปไหนครับคุณผู้หญิง เป็นหนี้ก็ต้องใช้
ฉันไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ต้องเอาอะไรมาแลก เฮ้ย จัดการ
ไม่นะ อย่านะ เข้มช่วยด้วย อย่านะ อย่าทำอะไรฉันนะ